ควายนี่ซื้อดีขายดี ซื้อเกลี้ยง มันหลายคนมาซื้อ แต่ขายดีเห็นบ่เบิดละควายเขาจะเอาไปขึ้นรถเบิดละ เดี๋ยวแต่ซุ่ม ที่เหลือบ่หลายปานใด หมู่นี้เขาเจ้าก็ซื้อเอาเบิดละ ฟังทางนี้ เบิดละพี่น้อง เขาเจ้าซื้อเอาเบิดละ ขายดีอยู่ควาย ขายดีกว่างัว งัวขายบ่ค่อยดีแต่ว่าควายขายดี ขายเบิดขายเกลี้ยง
หลายใครแน่จะทั้งซ้อมเดี๋ยว
องค์เวียดได้ฮอดเช้าวะ ควายคือหลายอยู่10 ตัว ควายคือหลายอยู่มันแฟงบ่ แฟง <laughs> เวียดมีแต่ว่าแฟง แฟงอย่างเดียว ไปสำรวจเบิ่งเขาเจ้าหม่องเขาเจ้าซื้อ ไผแหน่มาซื้อ เขาเจ้าก็มาซื้อให้ทุกนัดนั่นแหละอันพวกห้อยเวียดห้อย เชียงใหม่พิษณุโลก ในห่างทั้งเวียดนามแน่ทั้ง พิษณุโลก แพร่ พะเยา นี่ทั้งนั้นรถพะเยาพี่น้อง รถพะเยารถ พิษณุโลก เขาจะเอามาซื้อทั้งที ทั้งพีมันองค์เวียด ฝั่งนี้เป็นเวียดนามพี่น้องพี่เห็นบ่ เวียดนามกับรถพ่วงพุ่นเด้ นี่ รถพ่วง ทั้งงัวทั้งควายพี่น้อง หอยเวียดนามเพิ่นก็มาซื้อเห็นบ่ ทั้งบ่ได้ขายดียังไดตลาดโคกเจริญ ทั้งนี้ รถพ่วง2 คัน อันนั้นก็พ่วงคือกันพี่น้องนะพ่วงหอยเวียด อันนี้ก็พ่วงคือกัน อันนี้ก็เวียดคือกันแต่ว่าเวียดมันมีสองเวียด เวียดหน่อยก็เวียดใหญ่เข้าห้องเวียดเหนือเวียดใต้ ทางนี้เวียดใหญ่พี่น้อง ฝั่งนี้ก็ห้อยเวียด ฝั่งนี้เขาเจ้ามาจาก แถวเชียงใหม่ผมได้ฟังพิษณุโลก จักหน่อยยักหน่อยหลายเบิ่งเอารถ นี่ก็เต็ม กล้องเต็มกล้องมาเลย คุณนะบ่ได้หน่อยเด้พี่น้อง คุณ ทั้งคุณก็ลำเลียงขึ้นอยู่ คุณสุดทั้งคุณก็ได้ จ่ายเงินอยู่นี่ นี่ ฟังนี่แม่นเบิดเลยนี่
เที่ยวไปเที่ยวมานี่มาผูกยังไง
<laughs> ผู้ใหญ่บ้านดิ <laughs> มาผูกตันทางคนไว้รถ <laughs> <laughs> ล่อขึ้นรถพี่น้องรถพ่วงกำลังขึ้นอยู่ แม่ทั้งแม่ทั้งลูก บ่ได้หน่อยได้แต่ละมือมึงก็บ่นี่พุ่น เบิ่งเอาเนี่ยพี่น้อง หลายแท้ แต่รถเวียดนามก็สองพ่วงแล้ว สองพ่วงก็เป็นร้อยแล้วพี่น้อง ร้อยก็โตแล้ว อันนี้ในห้างเพิ่นกับมาทางไกลพุ่นนะ เต็มรถเล่นก็ได้ พวกเนี้ยพุ่นนะ มันมีหลายเจ้ามาซื้อพี่น้องว่ามันเจ้าเดียวเด้ เวียดปลอมก็ได้เต็มรถคือกันบ่ <laughs> เวียดปลอมก็เต็มคือกัน <laughs> บ่เต็มเลย โอ้สู่เวียดแท้บ่ได้ <laughs> เนี่ยยังขนเข้ามาอีกอยู่พี่น้องพี่นะ นี่ ยังขนเขามาส่งเวียดนามเห็นบ่ บ่ได้น้อยๆพี่น้องตลาดโคกเจริญใหญ่เลย มีแต่มีโซนนี่มีแต่ควายทั้งนั้นพี่น้องโซนนี้ โซนนี้ควายอย่างเดียว ควายหลายพี่น้องมีแต่ควายก็มีของเวียดนามก็มีงัวปนอยู่บ่หลาย แต่ว่าหลักๆก็คือควาย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมาซื้องัวซื้อควายเข้ามาเลยพี่น้องตลาดโคกเจริญเปิด2มื้อพี่น้อง เปิดวันอังคารกับวัน เสาร์พี่น้องวันเสาร์วันอังคารสถานที่จอดรถบ่ต้องห่วง มี หม่องจอดรถเพียงพอแล้วก็มีในห้างเขามารับซื้อนี่ก็ หลายพี่น้องหลายมีเท่าไหร่เอามาขายให้เบิดควาย มีเท่าไหร่ซื้อให้จนเบิด แต่ว่าราคาคุยกันเองเด้อพี่น้องเด้อ แล่นรถเป่าเมื่อ ซุ่มแล่นออกก่อนน่ะคือรถในห้างอันนี้รถในห้อยนี่ <laughs> รถในห้อยอันนี้รถในห้อยนี่ มาเต็มรถบัดเมื่อกับรถเป่าน่ะกับรถในห้อยให้กันน่ะกับเบิดคือกันนั่น <laughs> อันในห้างนั่นแล่นออกไปเนี่ยเต็มรถ ถ้าเป็นในห้อยนั่นคือรถว่างออกไปพี่น้องนี่แม่นเบิดรถในห้อยนี่ เอาพี่น้อง นี่แหละอาณาจักรของตลาดโคกเจริญผ้ารอเบิงไปเวียด โอ้บักเทือกสุดท้ายก็ไปเวียดคือเก่าห้วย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  มันจังหมื่นแล้วนี่ ฮะ20,000จังไหนบักใหญ่นึง
20,000นะ
มันบ่แม่นดอก
15,000บ่ขาย
มันว่า20,000ก็สิซื้อ25,000ซื้อต่อขายอยู่บ่
ก็สิซื้ออยู่